ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกากับคิดบวกครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกานี้ร้อนแรงมากเลยนะครับ แต่ว่าภายใต้ข่าวดีที่เห็นกันเนี่ยมันก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ ซ่อนอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่สุดๆ จาก Wall Street กันก่อนเลยดีกว่าครับ ที่บรรยากาศการลงทุนที่ดีมากๆเนี่ยได้ดันให้ดัชนีหลักๆ พุ่งทะยานทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์กันเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดครับ ทั้งดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เนี่ยพากันบวกยกแผงปิดทำ all time high กันทั่วหน้าเลย ก็เรียกเสียงเฮจากนักลงทุนได้ดังสนั่นเลยล่ะครับคำถามก็คือแล้วอะไรล่ะ ที่มันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ขับเคลื่อนตลาดอยู่ตอนนี้ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยภาพที่มันดูซับซ้อนนี้ไปพร้อมๆ กันนะครับ เราจะเริ่มจากข่าวดีจากฝั่ง Fed ที่เป็นเหมือนลมส่งให้ตลาด จากนั้นเราจะไปสำรวจความเสี่ยงที่ซุ่มรออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองในสหรัฐเอง ดีลใหญ่ ๆ ในวงการเทค และก็ไปดูความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆ ในญี่ปุ่นกับยุโรปกันครับ เอาละครับ มาถึงคำถามที่ค้างไว้เมื่อกี้ ว่าอะไรคือตัวจุดประกายให้ตลาดพุ่งแรงขนาดนี้คำตอบก็คือ การตัดสินใจที่ทุกคนรอคอยมานานมาก ๆ ของธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed นั่นเองครับ ในที่สุด Fed ก็ขยับแล้วครับ โดยได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไป 0.25%ซึ่งนี่ถือเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกเลยนะครับ นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ก็เป็นสัญญาณที่ตลาดรอคอยกันมาตลอดเลยล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถึงจะลดดอกเบี้ยแล้ว Fed เขาก็ออกตัวไว้ชัดเจนเลยว่า เฮ้ย นี่ไม่ได้เป็นการการันตีนะ ว่าจะลดดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆ คือนโยบายของเขายังคงเป็นแบบ data dependent พูดง่ายๆก็คือทุกการตัดสินใจหลังจากนี้ จะต้องดูข้อมูลเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาเป็นหลักเลยครับ ไม่ได้มีกำหนดการตายตัว เอาละในขณะที่ฝั่ง Wall Street กำลังปาร์ตี้กันอยู่นะครับ อีกฟากหนึ่งของเมืองที่วอชิงตันดีซีเนี่ยกลับมีเมฆดำก้อนใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นมา ซึ่งมันอาจจะเข้ามาขัดจังหวะบรรยากาศดีๆ แบบนี้ได้เลย เรื่องมันก็คือวุฒิสภาสหรัฐได้โหวตคว่ำร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวไปเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากที่หน่วยงานของรัฐบาลจะต้องปิดทำการ หรือที่เราเรียกกันว่า Government Shutdown นั่นแหละครับ หลังวันที่ 30 กันยายนนี้ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ กระทบเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นเต็มๆแน่นอน ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือทั้งสองพรรคเนี่ยเขามองเรื่องงบประมาณกันไปคนละทางเลยครับ ฝั่งเดโมแครตก็อยากจะเพิ่มงบด้านสาธารณสุข แต่ฝั่งริพับลิกันก็ไม่ยอม แล้วก็เตรียมจะโหวตกันใหม่อีกทีก่อนเส้นตายแค่วันเดียว สถานการณ์แบบนี้มันก็เลยสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดแบบสุดๆ เลยครับ พักเรื่องการเมืองร้อนๆไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าในโลกธุรกิจเองเนี่ยก็มีเรื่องใหญ่ ๆ ที่น่าจับตาไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะในวงการเทคที่มี 2 ข่าวใหญ่จากยักษ์ของอเมริกา และจีนออกมาพร้อม ๆ กัน เรื่องแรกเลยก็คือ มหากาพย์ของ TikTok ในอเมริกา ที่ดูเหมือนว่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ โดยโครงสร้างใหม่เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาความกังวลเรื่องความมั่นคงของชาติโดยเฉพาะเลย ซึ่งผลก็คืออำนาจการควบคุมหลักๆเนี่ยตกไปอยู่ในมือของฝั่งอเมริกาทั้งหมด ถ้าเรามาดูโครงสร้างใหม่นี่จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าอำนาจมันเปลี่ยนมือไปแล้วจริงๆ ByteDance ที่เป็นบริษัทแม่จากจีนเนี่ยกลายเป็นเสียงส่วนน้อยในบอร์ดบริหารของ TikTok US ไปเลยครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาก ๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันจากฝั่งรัฐบาลสหรัฐได้เป็นอย่างดี
ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ดังไม่แพ้กันก็คือ Berkshire Hathaway ของปู่ Warren Buffett ครับ ที่ล่าสุดเนี่ยได้ทยอยขายหุ้นจนเกลี้ยงพอร์ต และโบกมือลา BYD ผู้ผลิตรถ EV ยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการปิดฉากการลงทุนที่ต้องบอกว่าทำกำไรไปอย่างมหาศาลจริง ๆ
แต่การขายครั้งนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เชื่อมั่นในตัว BYD แล้วนะ แต่มันเหมือนเป็นการปิดจ็อบการลงทุนแบบเน้นคุณค่าที่สมบูรณ์แบบมากกว่า ซึ่งดีลนี้เนี่ยแม้แต่คู่หูของบัฟเฟตต์อย่างชาลีมังเกอร์ที่ล่วงล้ำไปแล้ว ก็ยังเคยยกย่องเลยนะครับว่ามันคือปาฏิหาริย์หนึ่งในการลงทุนที่ดีที่สุดของเขาเลยทีเดียว
โอเค เราข้ามฟากมาดูที่เอเชียกันบ้างครับ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็กำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เหมือนกัน เพราะดูเหมือนว่าประเทศกำลังจะก้าวออกจากยุคเงินฝืด ที่เกาะกินเศรษฐกิจมานานหลายสิบปีได้แล้ว คือตอนนี้เนี่ยคุณชินจิโร่โคอิซุมิ ซึ่งเป็นตัวเต็งนายกคนต่อไปเลยนะ เขาได้เสนอแผนปฏิรูปเศรษฐกิจที่ โอ้โห ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆครับ เป้าหมายหลักก็คือการพลิกโฉมเศรษฐกิจด้วยการเพิ่มค่าจ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นทั้งประเทศรอคอยกันมานานแสนนาน และไม่ใช่แค่ฝั่งการเมืองนะครับที่ขยับ ฝั่งธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ เองเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณที่ต่างไปจากเดิมแล้วเหมือนกัน คือเริ่มทยอยขายสินทรัพย์ที่เคยซื้ออุ้มตลาดไว้ แล้วก็ส่งซิกมาด้วยว่าอาจจะได้เห็นการขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ เราจะไปดูกันที่ยุโรปที่กำลังมีแผนทางการเงินที่ต้องบอกว่า ทั้งฉลาด ทั้งแยบยลและไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อหาทางช่วยเหลือยูเครนต่อไป หัวใจของเรื่องนี้อยู่ที่ตัวเลขนี้เลยครับ3แสนล้านดอลลาร์ แล้วเงินก้อนนี้มันมาจากไหน มันคือเงินกู้ที่ใช้ชื่อว่า reparation loan หรือเงินกู้เพื่อการชดใช้ค่าเสียหายที่จะมอบให้ยูเครนครับ แต่ความพีคของมันอยู่ที่หลักประกันของเงินกู้ก้อนนี้ วิธีของเขาก็คือ เอาสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียที่โดนอายัดในนั่นแหละครับ มาเป็นตัวค้ำประกัน แล้วก็ตั้งเงื่อนไขสุดฉลาดไว้ว่า ยูเครนจะชำระคืนเงินกู้นี้ ก็ต่อเมื่อรัสเซียยอมจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามก่อนเท่านั้น มันเลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ว่า ถ้าคุณไม่จ่าย ก็เท่ากับว่าคุณกำลังเบี้ยวหนี้ที่ใช้ทรัพย์สินของคุณเองค้ำประกันอยู่นั่นเองล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับว่า ตกลงแล้วเนี่ย ตลาดจะเลือกมองไปทางไหน ระหว่าง sentiment ดีๆ ที่ได้แรงหนุนจาก Fed กับอีกด้านหนึ่งที่มีความเสี่ยงทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจรออยู่เต็มไปหมด ท้ายที่สุดแล้ว พลังฝั่งไหนจะแรงกว่ากัน